สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องอ้ายเด่นครับ เป็นช่วงอ้ายเด่นพาเข้าครัวครับเฮากะห่างหายการเข้าครัวไปสักพักหนึ่งครับช่วงนี้ ตอนนี้อ้ายเด่นอยู่จังหวัดภูเก็ตครับ มาเห็นวัตถุดิบเนาะทางใต้ อ้ายเด่นก็จะมานำเสนอเมนูแซ่บๆให้เบิ่งครับว่าสิมีเมนูหยัง อาจจะคุ้นเคยครับ เคยเห็นเนาะเมนูนี้ จะได้กับพากันไปเลยครับ ไป วัตถุดิบวันนี้ครับ นี่ครับสะตอครับสะตอ วัตถุดิบวันนี้สะตอครับ เริ่มจากสะตอแล้วครับพี่น้อง กุ้งครับ แกะเรียบร้อยครับ เป็นกุ้งขาวครับผม กุ้งขาวเนาะ วัตถุดิบก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะครับ เมนูนี้ต้องใส่พริกขี้หนูสวนเท่านั้นนะครับเด้อ พริกขี้หนูสวน หรือถ้าบ่มีอีหลีกะพริกแดงธรรมดาได้ครับ กะปิเคยครับ นี่กะปิ หรือเคย คือบ่รู้ว่าเอิ้นคือกันบ่ แต่ว่าเป็นแบบนี้ครับ เป็นสีออกจางๆครับ มันจะมีความเข้มน้อยกว่าเนาะ มีความเข้มน้อยกว่าครับพี่น้อง ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด ใบมะกรูดบ้านเฮานี่แหละ หอมแดง หอมแขกครับ หอมแดง แล้วก็เป็นกระเทียมครับ มีแค่นี้ครับ ส่วนเครื่องปรุงก็รอไปเบิ่งเลยครับว่าสิจั่งใด แต่เครื่องพวกนี้อ้ายเด่นจะเอาไปตำนะครับเด้อ เด้อ บักพริก กะปิ กระเทียม หอมแดง ใบกูด ไปตำครับ ส่วนหนึ่งอ้ายเด่นจะเอาไปโขลกหรือเอาไปตำนี่แหละครับ ไปเบิ่งกัน ตำกัน มาเริ่มตำเลยครับ อ้ายเด่นขอเป็นบักพริกนะครับ พริกก่อนเลย นี่ครับ โขลกพอหยาบครับ ใส่กระเทียมครับพี่น้อง หอมแดงครับ กะปิครับ กะปิเคย ตามด้วยใบมะกรูดครับ โขลกหยาบครับ พอครับ ตั้งกระทะครับพี่น้อง ใส่น้ำมันเรียบร้อยครับ อันนี้เครื่องที่เราตำนะครับ เอาไปโขลก เอาไปตำนะ ใส่ลงไปครับ เอาครับ ผัดเครื่องให้หอมครับ ผัดเครื่องหอมใส่กุ้งครับพี่น้อง นี่ ใส่กุ้งลงไป มาผัดกุ้งให้สุกครับ แห้งไปเติมน้ำนิดหน่อยนะครับพี่น้อง เติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผัดกุ้งต่อให้สุกเลยครับ กุ้งสุกใส่สะตอครับพี่น้อง ใส่สะตอนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยครับ ไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่ากะปิเราใส่กะปิไปแล้วครับ นิดเดียวนะฮะนิดเดียว ตามด้วยน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ น้ำตาลตัดรสสักหนึ่งช้อนเล็กๆครับ ช้อนกาแฟ อีกสักหน่อยสักครึ่งหนึ่ง ใส่ผงปรุงรสหน่อยครับ นี่นิดเดียวครับ <laughs> พริกไทยดำหน่อยครับนิดเดียวนิดเดียว เพิ่มความเข้มข้นนะ ใบมะกรูดที่เหลือ เสร็จปิดไฟครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับปิดไฟเลยครับเด้อ เดี๋ยวเราจะจัดจานให้เบิ่งงามๆเนาะ รอไปชมมันเลย เสร็จสับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ว้าว โอ้แต่แซ่บขนาดครับพี่น้อง สวยงามอลังการครับมา โอ้ย สูตรนี้ครับ สุดๆอ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้องครับมาเห็นวะเห็นวะ นี่ครับ นี่สวยวะ เดี๋ยวเด่นสิไปซิมให้เบิ้งครับเดี๋ยวเด่นซิมให้เบิ้ง วุ๊บ ซิมครับ นัว เอากุ้งยกตัว เอามากุ้งยกตัวครับพี่น้อง ส่วนเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับจานนี้คือ หนึ่ง กะปิครับ กะปิต้องดีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ กะปิดี กะปิเคยต้องเอาแบบบ่ดำครับ บ่ดำเนาะ กะปิดี กะปิเคยหรือใส่แบบของดีครับ สอง ใส่พริกขี้หนูสวนครับ มันจะเกิดความหอมกลมกล่อม แล้วก็กับวิธีสามคือ การตำเครื่องก่อน พริก หอมแดง กระเทียม กะปิ ใส่ด้วยกันเนาะ ก็จะเป็นเมนู เอาไปผัดครับ บ่ต้องมีหยังหลาย ปรุงด้วยน้ำตาล น้ำปลาเล็กน้อย ผงชูรส แค่นี้ครับ ของนี้เฮ็ดแค่นี้ครับ แซ่บๆ มันครับ อ่ะ ใผอยากเอาไปเฮ็ดเบิ่งก็เอาไปลองเบิ่งครับ สูตรของอ้ายเด่นเอง เมนูเฮ็ดกับข้าวบ่ผิดครับ กับวิธีแบบใดก็ตามสะดวกเลยครับเด้อ อะแดปใส่เอา อันใดบ่มีก็เปลี่ยนจากบ่มีพริกขี้หนูสวนกับพริกธรรมดาก็ได้ครับ แต่รสชาติหรืออะไรมันอาจจะลดลงครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม